คุณจอย หิวข้าวยัง
หิวแล้ว
เฮ้ย หิวแล้ว อี สวัสดียามเที่ยงครับอู้แดดร้อนมากข้างนอก มีใครสบายเท่าธงอีกไหมเนี่ย
หนูเอาลูกชายมาเลี้ยงนะหนูสอบไว้ก่อน
มีใครสบายเท่าธงไหมเนี่ยโอ้ สบายแท้
แล้วตอนบ่ายก็เป็นหน้าที่เขาแล้ว
อันนี้นี่ไปคลอดอยู่ไหนนี่
คลอดอยู่บ้านกวด
บ้านกวด
ของครบแล้วเหลือแต่คลอด
อ๋อ
เหลือแต่ออก
ต้นบ่ายผลัดกันจอยนอน เออ ผลัดกะกันครับ
ชามะนาวไปเอาตอนเย็น
เอาตอนเย็น
ตอนเย็น เอาไว้ปิ้งเข้า
โอ้
บ้านกวด
โอ้ คลอดแล้วจะไปอยู่ไหนนะจอย คลอดแล้วจะไปอยู่ไหน
บ้านพี่ธง
บ่ ก็จอดก่อน
ฮะ
ธงก็จอดก่อนใช่ไหม
วิ่งงานตามปกติ
เอา บ่ แล้วใครจะอยู่ดูล่ะ
น้องกะ แม่พี่ธงเลย
อ๋อเออเนาะ
ก็ สองสามวันกลับที
เออ
ไม่จำเป็นต้องกลับทุกวัน
อืม
ช่วงแรกๆก็อาจจะกลับบ้านบ่อย
เออ แม่โทธงมีหลานแล้ว <laughs> มีหลานอุ้มแล้วครับ นึกว่าจะไปคลอดอยู่ที่บ้าน
เขาไม่ให้ไปหรอก
เนี่ย
ขอแล้วไม่ให้ไป
คอแล้ว ไม่ให้ไปปะ
เพราะว่าก็เสร็จจะไปโคราชก็ไม่ให้ไป
วะ
เอาไปเนาะ
เอาอีกไป พี่ขอมาเลี้ยงไป <laughs> ตรง ให้พี่เลี้ยงเด้อ
เป็นไรผมมีแม่เลี้ยงอยู่
ฮะ
ผมมีแม่เลี้ยงอยู่
อ๋อมีแม่เลี้ยงอยู่บ่ โอ้ จะเอามาเลี้ยงเป็น เพื่อนตาตาหน่อยนะ
ต่อสู้
เฮ้ยมันประหยัดค่าใช้จ่ายนะเว้ยถ้าเอาให้พี่เลี้ยงอ่ะ
อืม
ฮะ
ก็เป็นหยังครับ
พอเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงได้โตสัก อ่า เจ็ดแปดขวบเดี๋ยวค่อย เอาไปอยู่ด้วย
พอดีหน้าพ่อไม่ใช่คนนี้ดีกว่า
มันไม่ไปสงสัยจะไม่ไปเลยแหละ
ไม่ไปหรอก จะอยู่กับพ่อตีน คงร้องไห้อะ
โอ้เอื้อเอื้อเอื้อ ต้อมมันจอดทำไมนะ หืม ต้อมคือจอดหลบไกลแต่ว่าวัวนี่ ดูมันจอดหลบให้วะ อยู่อย่างไกลเลยอะ
ต้องไปรีบ
พุ่น อ๋ออันนี้เกะสติกเกอร์นั้นออกบ่
แกะออกแล้ว
เคซีบัสบ่
แม่
มันเป็นรอยเลยเนาะ
แม่
โอ้มันเป็นรอยกับกระจกเลยดินี่
อยู่มันไม่แกะ
มันมองยากนี่ มันมองยาก มันบังเนาะ เนี่ยมันบังวิสัยทัศน์ในการมอง
คนละสี ฟิล์มมันเริ่มใสแล้ว ก่อนมันไม่ใส
ฟิล์มเริ่มหมดสภาพ ต่อไม่จะลบอะไรไกลแท้ จอดนอนหรือเปล่าวะ โน่นนะ
จะเที่ยงแล้ว
อ้าวไอ้น้องจอดทำไมน้อง
น้องก็จอดกันเลย
โอ้
ที่ว่าขึ้นทางนี้ได้ไหม
มันเนิร์ด ขึ้นได้ขึ้นไปเลย ยังไม่มีใครขึ้นเลยเนาะ
ลองหนูก็อยากลองขึ้น
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปก็เทแล้วก็ออกลงนู่น ขึ้นไปรอด เดี๋ยวเองขึ้นได้มันก็มีคนขึ้นตามให้ดู มันไม่จมหรอกไปเลยขึ้นไปเลย
หรือว่ามันแข็งอย่างนี้
มันแข็งแล้ว โอ้ใครติดตัวนี้วะเนี่ย
นี่แหละเหตุผลที่ขึ้นตรงนี้
นี่ ดูไว้ดูไว้
มันก็ไม่เหลือดิ
นี่ อ่าขึ้นตรงนี้เลย อันนี้มาตรงนี้
อาจจะมันเหนือช่วงที่เราไม่ได้ย้ำก็
ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ต้องถอยเดินหน้าไปนี่เลยเทเลย เออ พอเทเลย
นี่
นั่นแหละ
เขาจะให้เทแบบ
แต่มันเปลืองน้ำมันว่ะมาทางเนี้ย
เขาจะให้เทแบบ
มันหนืด เขาจะให้เทเหยียบไงเหยียบเด่นแน่น
อ๋อเหยียบแน่นๆนี่แหละแน่นเลย
อ่าเทเหยียบเทเหยียบ บดอัดให้มันแน่นไปเลย
จ้า
บอกเท่าแก่มานี่แป๊บนึงเด้อเขามาติดต่องาน
นี่ค่ะ นี่ค่ะเท่าแก่
บอกคนเลย
ฮะ
เขามาติดต่องาน
สวัสดีครับ
อันป้าว่าสิมาอั่น หาแมคโครนี่
เอาไปทำอะไรป้า
หาไปลอกสระ
สะ
แม่นก็ว่าอยากขุดคลองใส่ไก่บอน
อ๋อ
บ้าน
ที่ตรงไหนป้า
อ่าอยู่หนองโนพุ่นไหม
ไปทางไหน
หนองโนนี่ไปทางไหนเดียวไปทางบ้านไม้ถาวรก็ได้ แต่ว่าไปทางสี่เหลี่ยมกับไปทางนี้แหละเออสระ
อู้ ว่าแล้วขึ้นมาคันหนึ่งมันต้องมีมาตาม เดี๋ยวไปกับพี่นนท์ดีกว่า ตก
ฮะ
มาเที่ยวนั้นมันไม่รู้อ่ะ ว่ามีดินไม่มี ฮะ
ก็เห็นตอนแรกผมถอยไปแล้วแล้วนมเย็นก็ถอยตาม
อ่า
แล้วพี่ชูก็ตักใส่นมเย็นผมก็นึกว่าแกตักใส่อันนี้เสร็จแล้ว
นึกว่าตักใส่คันนี้เสร็จแล้ว โอ้แล้วไม่ทำไมไม่เห็นบอกว่าเขาให้ตัวไม่ให้ตัวไม่ได้ดูนี่
รู้ครับก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้สึกหรือเปล่า
แล้วมาไม่รู้เลยว่าหนักไม่หนักไม่รู้เลย โอ้ โอ้ปิดเทอมกี่วันเนี่ย ฮะ
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนโอ้ เก่งเลยเลยนี่มาอยู่นี่ พี่นนท์สบายเลย ไม่ต้องขับเลย แอร์เย็นมากเลยครับ นนท์เปลี่ยนอันนั้นเท่าไหร่น่ะไอ้นั่นน่ะ พวงมาลัยอ่ะ หน่วยตรงกลางอ่ะ
สามพันห้า
ของของเก่าญี่ปุ่นป่ะ
ครับ
ของใหม่หรือของเก่า
เก่าเก็บ
เนี่ยเนี่ย
ใหม่เก็บ
เท่าไหร่นี่
ใหม่เก่าเก็บสามพันห้า
สามห้ายี่ห้ออะไร
งานสร้างครับ งานคัตตอม
อ๋อ ของญี่ปุ่นไหม เดี๋ยวมาดูฝีมือจานชูกุศะกันหน่อยครับ ตรงดิ่ง อือ เปี้ยเลย ดู ได้ยังไงเนี่ยฝีมือจัด ประหลัดบอกขุดได้ยังไงวะ ผมเคยทำแล้วขนาดเดินเอาแนวผมยังขุดเบี้ยวเลยอ่ะ อันนี้ทำไมขุดได้งงเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูงานแป๊บหนึ่งครับ พอมาติดต่อ เคยขุดสระครับ ดูก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ บายบาย เดี๋ยวซื้อกับข้าวมาให้ทีมงานด้วย จะเที่ยงแล้วครับ